กลับบ้านก่อน โอ้ย ลืมเปลี่ยนเกง ใส่เกงขาสั้นมาอีกแล้ววันนี้หนาว ไฟก่อน อดัมมันยัง กินเบียร์อยู่เลย โอ้กินไม่ไหวแล้ววันนี้เบียร์ กินไม่เข้าแล้ว ตับไม่ได้พักผ่อน ปิดแล้วเหรอ ร้านเบียร์ แต่คอนเน็ก เปิดเอาอะไรแซม เป็นร้านอินเดีย <laughs> ยิ้มให้มันหน่อย <laughs> เป็นร้านแซม โอ้วันนี้เดือนหงาย พระจันทร์ วันนี้ อากาศปลอดโปร่งมีพระจันทร์ขึ้นนะ เห็นนายกทวิตเตอร์ทวีตบอกว่า ไปกราบขอพร ท่านนายกทักษิณ เมื่อไหร่ท่านนายกทักษิณจะไล่ <laughs> นายกตัวปลอมออกนะ ให้ดูพระจันทร์ พระจันทร์ วันนี้อากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลย ที่อังกฤษ อู้ แบล็คพูลทาวเวอร์ไฟยังไม่ปิดเลย ยังไม่ปิดไฟโอ้ยหนาว ใส่เกงขาสั้นมาหนาว โอ้พระจันทร์ขึ้นแล้วก็ ยังเปิดไฟ แบล็คพูลทาวเวอร์อยู่เลย วันนี้เปิดสีเขียว เปิดไฟสีเขียว นะครับรีบเดินเดี๋ยวพาไปเล่นกับซูชิดีกว่า ท่านนายกทักษิณตกลงจะปรับครม.เมื่อไหร่เนี่ย ปรับครม.แล้วก็เปลี่ยน นายกใหม่ด้วยเลย เห็น ออกไป ต่างประเทศไปชวนคนนั้นคนนี้มาลงทุนเนี่ยเห็น เมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะเห็นป่ะบริษัท Apple นะ ไปลงทุนที่เวียดนามแล้วเอ้ย ข้ามหัวประเทศไทยมอง ข้ามประเทศไทยไปได้ไงเนี่ยบินข้ามไปเฉยเลย ทิมคุกอ่ะCEO ทิมคุก CEO Apple CEO Apple ไป พูดที่ฮานอยวันนี้ ไปพูดที่ฮานอยบอกจะลงทุนสร้างโรงงาน Apple ที่เวียดนาม แล้วถ้าประเทศไทยมันไม่เหมาะสมตรงไหนทำไมไม่มาลงทุนที่ประเทศไทยวะ บินข้ามไปเฉยเลย <laughs> นายกไทยอุตส่าห์ นายกทวิตเตอร์อุตส่าห์บินไป นู่นไปนี่ ไปหลายประเทศนะ51 วันไปต่างประเทศอะ แทน Apple แทนที่จะมาลงทุนที่ประเทศไทย นู่นบินไปลงทุนที่ฮานอยเฉยไปเชิญเขามาลงทุนยังไงเนี่ย เอ้ยเฮ้ย อ่านข่าวยังไม่รู้เลยนายกทวิตเตอร์นะ เห็นว่าตอนไปอเมริกานี่ก็ไปพบกับเขาไปพบกับ Apple หรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าไม่หรือว่า ไปคุยแต่กับเทสลา บริษัทเทสลา มาลงทุนยังบริษัทเทสลานะ แต่ตอนนี้บริษัท Apple เขาไปลงทุนที่ เวียดนามไปแล้ว <laughs> เพราะว่าต้องการขยาย เพิ่ม demand การผลิต เพื่อ ขยายตลาดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาก็เลย CEO ใหญ่เขาทิมคุกโอ้ยหนาว แรงจังเฮ้ย ลืมถุงมือด้วย แถมใส่เกงขาสั้นมาอีกวันเนี้ย ลมก็แรง โอ้ย ไอ้ <laughs> บริษัท Apple ไปลงทุนบินข้ามหัวประเทศไทยไปเลย บินข้ามหัวประเทศไทยไปลงทุนที่ เวียดนามใช่ เดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่า ไหนอีก ทวิตเตอร์นะเข้าไปไหว้เข้าไปกราบขอพรท่านนายกทักษิณเสร็จเห็นบอกว่าจะไป ลมแรงจะไป เดือนหน้านี่ไปเมืองนอกอีกแล้ว plan เต็มไปหมด ไม่เห็นจะได้อะไร ไม่เข้าใจทำไม Apple เลือกไปลงทุนที่เวียดนาม มากกว่าที่จะ มาลงทุนประเทศไทยนะ ยังไม่เข้าใจเลยCEO เขาพูดเอง confirm แล้วพูดที่ฮานอยด้วย ทิมคุกอ่ะ สงสัยทิมคุกไปเล่นสงกรานต์เมืองไทยแล้วก็ บินไป ไปเล่นสงกรานต์เมืองไทยไปกินไข่เจียวเจ๊ไฝเสร็จ แล้วก็บินไป <laughs> เปิดโรงงานไปเปิดโรงงานที่ฮานอยมั้ง <laughs> โอ้นายกทวิตเตอร์ จะไม่หัวเสียเลยนั่น เออ อุตส่าห์บิน นอกประเทศเป็นว่าเล่น เจอเวียดนามเอา แอปเปิลไปตั้งโรงงานที่ เวียดนามเฉย นะ โอ้พระจันทร์ ถึงบ้านแล้ว ลมแรงขยะเต็มไปหมดเลย ลมแรงจนไอ้ป้ายรถเมล์หน้าบ้านเนี่ย แทบโค่นเนี่ย ป้ายรถเมล์เอียงกระเทเร่เลย เดี๋ยวพาไปดูแมวดีกว่าพาไปดูซูชิ พาไปเล่นกับซูชิดีกว่า เดี๋ยวไอ้นายกทวิตเตอร์ เดี๋ยวโดน ท่านนายกทักษิณไล่ออกแล้วแหละ บินไปเมืองนอกคุย เจรจาหาคนมาลงทุนยังไง Apple บินข้ามประเทศไทยไป เปิดโรงงานอยู่นู่นแล้วเวียดนาม เดี๋ยวมีจดหมายอะไรเนี่ย อ๋อโพ you must bring photograph อ๋อพอดีวันที่ 2นี่ เดี๋ยว ดูว่ามีจดหมายอะไรมั่ง ซูชิ อ้าวแมวหายไปไหนวะ ซูชิอยู่ไหน สงสัยไปนอนห้องด้วยแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปตามแมวก่อน ไปเอาแมวก่อน แมวหาย <laughs> หาแมวไม่เจอ มันไปซ่อนอยู่ไหนนะ เออ แมวหาย หาแมวหาไม่เจอ เดี๋ยวจะมาเล่าพอดี เอ เดือนหน้าเขากำลังจะ มีเลือกตั้งก็จะมีเลือกตั้งเนี่ย ประเทศอังกฤษ เขาไม่มีการขึ้นรถแห่หาเสียงหรือว่าไอ้ไปตั้งเวทีประกาศแลนสไลด์แลนสไลด์เหมือนเมืองไทยนะครับไอ้ที่อังกฤษเนี่ย คุณ ทำได้แค่ส่งจดหมายแนะนำตัว มาให้ที่บ้านนะเท่านั้นใบปลิว คนนี้ชื่ออะไร เดวิด โจน by election วันที่2เดือนพฤษภา เดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีเลือกตั้งที่อังกฤษนะ ไอหมอนี่เดวิดโจนเนี่ย Conservative คนใหม่เพราะว่าไอคนเก่าไอ สกอตวิน สกอตบาร์ตัน มันไปอะไรนะเขาเรียกล็อบบี้บริษัท <laughs> บริษัทเกมไอบริษัท การพนันเขาก็เลยมันก็เลยโดนตรวจสอบจากไอ้ รัฐสภาตอนนี้มันลาออกไปแล้วเพราะว่าคนในแบ็คในเมืองเนี่ย ในเขตเนี่ยพากันร่วมลงชื่อไล่มันออกแต่มัน หน้าด้านไม่ไหว มันชิงลาออกก่อนตอนนี้ก็ Twitter Facebook อะไรมันก็ไม่โพสต์ละปกติจะเห็นโพสต์แต่คนนี้ชื่อคริสเว็บเป็นพรรคลาเบอร์ยังไม่เคยได้เลือกเลย <laughs> คริสเว็บ ตัวนี้ แอนดรูว์ ตัวนี้เป็น Liberal พรรค Liberal Don't vote for me อ้าว if you want just another control politician organize leadership new open non ตัวนี้พรรคอะไรวะ non pro freedom of speech objective อ๋อ พรรค ตัวนี้เป็นคงเป็นพรรคผู้สมัครอิสระชื่อ non pro freedom front มีหลายพรรค หลายพรรคอยู่นี่คือ ประเทศอังกฤษอ่ะมันจะไม่เหมือนประเทศไทยที่เวลาเราหาเสียง เราจะเห็น มันจะเห็นผู้สมัครประกันขึ้นรถ แห่แล้วก็ แบบ เหมือนประมาณรถไอ้รถใส่ลำโพงน่ะประกาศเช้าเย็นทั้งวันทั้งคืนวิ่งทั้งวันทั้งคืนพอจะเลือกตั้งแต่อยู่ประเทศอังกฤษนี่จะไม่เหมือนกัน เขาจะ ทำได้แค่ส่งใบปลิวแบบนี้มา ส่งใบปลิวมาแนะนำตัว ผู้คนเขาจะอ่านแล้วก็จะตัดสินเองไม่มีการไปขึ้นอ้าวซูชิ ซูชิมานี่มานี่มานี่ ซูชิมานี่มา มานี่เร็วมาคุยการเมืองกันเร็วซูชิมา ไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา ฮะ ซูชิไปไหนมาเนี่ย มาคุยการเมืองกัน ฮัลโหลผมชื่อซูชิครับผู้สมัครเบอร์ 10 <laughs> อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเบอร์10ครับ <laughs> ไม่ไปไม่ไปไม่ไปคุยก่อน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  เนี่ยพอเดือนหน้าเขาก็จะมีเลือกตั้งกันของประเทศอังกฤษนะ วันพฤหัส ที่2เดือนพฤษภา ประเทศอังกฤษเขาก็จะมีเลือกตั้งใหม่ตอนนี้พรรค Labour พรรคแรงงาน ของอังกฤษดูเหมือนจะมีคะแนนนำเหมือนความนิยมดีขึ้นเพราะว่า พรรค Conservative อะ ช่วงโควิดอะมันล็อกดาวน์ชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็พอล็อกดาวน์ชาวบ้านชาวช่องไอ้นายกคนเก่าไอ้บอริสอะไอ้หัวฟูหัวทองทองฟูฟูอะมันก็ จัดปาร์ตี้กินเบียร์ กินเหล้าที่ ไอ้ ที่บ้านพัก เลขที่10ดาวนิงสตรีทนั่นแหละ แล้วก็ ประชาชนเขาก็เห็นเขาก็ไอเนี่ยจนมันทนความ เขาก็โมโหเนาะเพราะว่า พากันล็อกดาวน์เขา พอตัวเองปรับตัวเองพากัน นั่งปาร์ตี้กินเหล้ากินไวน์สบายใจเฉิบชาวบ้านชาวช่องเขาก็เลยโมโห เขาก็กดดันมันลาออกไปแล้วนะ Conservative นะเปลี่ยนนายกมา3คนแล้ว จากบอริส จอห์นสันมาเป็น ผู้หญิงชื่อลิสทรัสนั่นเป็นนายกได้2เดือน <laughs> ก็ลาออกอีก แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นริชชี่ สุนัก ความนิยมยิ่งตกต่ำลงไปอีกอะไรอะไรแล้ว คุยก่อนคุยก่อนจะไปไหนจะไปไหน ฮะ จะไปไหน คุยกันก่อน ได้ยินเปล่า อย่ากางเล็บ เจ็บเจ็บ จะไปไหนแล้ว นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆไม่ไปไม่ไป คุยการเมืองให้เขาฟังเนี่ยเห็นปะ ตัวนี้เป็นแมวพันธุ์ British Shorthair เอาไง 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 จะไปไหน คุยกันก่อน คุยก่อน คุยก่อน ให้อุ้มมั่งสิ โอ้ พอมันเริ่มโตแล้ว มันเริ่มโตแล้ว มันก็ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยแล้ว อยากไปไหนเนี่ย จะเข้าห้องน้ำปะ ไปปะ ไปเข้าห้องน้ำไหม อ๋อ อยากเข้าห้องน้ำปะ ซูชิอยากเข้าห้องน้ำ สวัสดีครับ ผมชื่อซูชิ ผมอยากเข้าห้องน้ำมากครับ <laughs> อ้าว ไป เอาไป อันนั้น เอาไป ไปแล้ว ไป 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 เป็นแมวพันธุ์ British Shorthair แต่คุยการเมืองต่อ โอ้ ไอคนนี้ทำดี ทำดี เป็นโปสเตอร์ผู้ คนนี้ชื่อแอนดรู แกรกน เป็นพรรค Liberal แล้วทำไม <laughs> ทำโพสต์ใบปลิวแนะนำตัวแบบนี้ Tory อ๋อ Tory Lazy Labour คือเมืองที่อยู่เนี่ย Council พวก Council พวกเทศบาล ครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก Council พวกว่าการอำเภอ พวกว่าการอำเภอเขาเรียก Council มันเป็นพวก Labour เป็นพวกพรรคแรงงาน อยู่นี่จะใช้เป็นพรรคๆเหมือนที่พวกคณะก้าวหน้าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่ตอนนี้ที่พรรคก้าวไกลเข้ามาทำเองว่า ถ้าจะสมัครอบจ.อบต.อะไรแบบนั้นน่ะ อบจ.ก็ ใช้พรรค อยู่นี่เขาใช้ระบบพรรคเหมือนกัน ระบบพรรค มีพรรคแรงงาน มีพรรค Conservative พรรคอนุรักษ์นิยมนะ แล้วก็พรรคไอ้ Liberal ที่หลักๆ Liberal ก็เป็นพรรคขนาดกลางเหมือน บ้านเราก็คงพวกภูมิใจไทยมั้ง พรรคขนาดใหญ่ก็เป็นพรรคแรงงานกับพรรค Conservative แล้วก็ มีพวก ไหนนะ คนนี้แหละพรรค non poll simple นี่แหละพรรค non poll non poll <laughs> เพิ่งเป็นคนใหม่มั้งเนี่ยพรรค non poll บอกไม่ต้องโหวต <laughs> ส่งจดหมายมาเนี่ยตามตัวว่าไม่ต้องโหวตฉันก็ได้ If you want just another control politician บอกไม่ต้องโหวตเขาคือพวกนี้เขาจะไม่เน้นพรรคไม่เน้นอะไร เป็นผู้สมัครอิสระ เงินเดือนสสก็แพงนะ อยู่นี่ปีละประมาณ70,000 70,000 ปอนด์ เยอะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ นั่งรถไฟฟรีอะไรเหมือนบ้านเรามั้ง เนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยมัวแต่ดูซีรีส์ใหม่ใน Prime อะ Fallout อะ แล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็ สะเงอะสะงะเงอะเงอะงะงะไปทำงาน อะไรเล่าอะไรเล่ามามามา say good night say good night อ่ะ good night ก่อน night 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 see you tomorrow night night say good night good night ก่อนซูชิ good night good night อ่ะ night night อะไรเรา night say night night ชอบกัดมือ มือลายหมดเนี่ย จะไปไหน say good night ก่อน good night good night โอเค night night นะครับ